น่าตลกอ่ะ รูปนั้นค่ะ ปล่อยยิงฉุบถ้าชนะให้ลบ หนึ่งสอง หนึ่งสองทำดีๆได้ไหม
อ๋อนี่ไง
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม สาม
ทำไมลบ
ไม่ หยิบเอง ไม่ลง ก็ไม่ได้ลงนี่
ดุใช่ไหมทำหน้าดุใช่ไหม
เร็ว
ทำหน้าดีๆสิ
เอา
หนึ่งสอง อย่าทำอย่างนี้พี่แทนบอกให้ทำอย่างนี้
นี่แปลว่าอะไร
อย่างนี้มัน ไม่ใช่
แปลว่าอะไร
<laughs> ถามพี่เทมดิ มันแปลว่า F
ได้แล้วเหรอ
มันเป็น F word
เรามาทำไมทุกคนก็ทำ
ไม่คือจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้
รู้
แต่ว่าอย่างนี้มัน
ว่ามันทำไมก็จะทำ
ว้า
ไอ้สองนิ้วเหมือนเดิม
เร็วไปไหม
อันนี้พอดี
เอาไม่เห็นมีให้แต่งเลย
ใช่จับแถวนี้สาย ถ้าดีสองอันนี้ดีสองอันนี้ เนี่ยแหละดีขอเรียนดีจังหวะนี้เพลงนี้นะ มันร้อง
ถ้าของเธอมันเต็มแล้วแน่เลยอ่ะมันใช้อะไรไม่ได้หรอ ดูดิไม่มีเลยอ่ะ
มีมันอยู่ข้างล่างของเรามัน มันชอบแบบเลื่อนอันใหม่ลงมาข้างล่าง
จะทิ้งไว้สองอันตลอด ได้ไง ดีอะต้องไหนดีอะ เอาไปเอาตีคอร์ด
อาทิตย์นี้ยากลำบากชัวร์
อะไรนะ
อาทิตย์เนี้ย
ทำไมนะ
ยาก
มันแน่นอนอยู่แล้ว
ไอ้นี่หน่อยดิ มันโดนลบไปแล้ว
คลิปอะไร ฮะ
มาเอามานี่
กลับมา